สวัสดีครับผมสมศักดิ์นะครับจากนายหน้าอสังหา ฐิติ เศรษฐกิจในช่วงไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดอย่างนี้นะครับหลายๆท่านประสบปัญหาทางการเงินนะครับไม่สามารถจะผ่อนหนี้สินต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหนี้บ้านหนี้รถยนต์หนี้บัตรเครดิตหรือหนี้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ วันนี้นะครับผมสมศักดิ์ก็เลยขับเอาคำแนะนำนะครับของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับในการปรับโครงสร้างหนี้นะครับเพื่อแบ่งเบาภาระนะครับในการผ่อนหนี้ผ่อนสินของท่านนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับติดตามผมนะครับ วิธีการปรับโครงสร้างหนี้ที่จะมาแนะนำในวันนี้นะครับมีทั้งหมดแปดวิธีนะครับ วิธีแรกก็คือการยืดหนี้นะครับวิธีการยืดหนี้คืออะไรนะครับสมมุตินะครับท่านผ่อนบ้านนะครับระยะเวลาผ่อนบ้านที่ที่ผ่อนกับธนาคารเนี่ยทั้งหมดสิบปีเนี่ยนะครับสมมติว่าท่านผ่อนมาแล้วหกปีนะครับขาดอีกสี่ปีเนี่ยนะครับท่านก็อาจจะไปเจรจานะครับกับทางแบงก์ว่าเฮ้ยช่วงนี้มีปัญหาทางการเงินนะครับขอยืดระยะเวลาสัญญายืดหนี้ออกไปหน่อยได้ไหมไอ้สี่ปีที่เหลือเนี่ยอาจจะเพิ่มเป็นห้าปีหกปีเจ็ดปีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเพื่อจะให้นะครับเงินที่ต้องผ่อนแต่ละเดือนเนี่ยนะครับที่จำนวนที่ต้องผ่อนเท่าๆกันแต่ละเดือนเนี่ยมันลดน้อยถอยลงไปนะครับเพื่อว่าให้มันจะได้แบ่งเบาภาระในการผ่อนของท่านแต่ละเดือนนะครับ วิธีที่สองที่จะแนะนำในวันนี้ก็คือการพักชำระเงินต้นนะครับการพักชำระเงินต้นเนี่ยจะทำยังไงนะครับต้องเรียนท่านแบบนี้ก่อนนะครับว่าปกตินะครับสมมุติว่าท่านผ่อนสินเชื่อบ้านเนี่ยนะครับทุกเดือนเท่าๆกันเดือนละ สองหมื่น นะครับ เงินตรงนี้เนี่ยครับ สองหมื่น เนี่ยมันทำอะไรบ้างมันไปหักอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือหักดอกเบี้ยสองก็คือหักเงินต้นนะครับสมมุติกรณีนี้นะครับที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยนะครับ สองหมื่น เนี่ยไปหักเงินต้นสัก แปดพัน ไปหักดอกเบี้ยสัก หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ การพักชำระเงินต้นเนี่ยนะครับมันก็จะ มันก็จะช่วยผ่อนผ่อนหนักเป็นเบานะครับถ้าท่านมีปัญหาเนี่ยนะครับจากเดิมที่ต้องผ่อน สองหมื่น เราหักไอ้เงินต้นที่ตะกี้เราบอกว่าทุกเดือนเราต้องส่งเดือนละ แปดพัน ไปนะครับก็เท่ากับว่าตอนนี้นะครับถ้าหักเงินต้นออกไปเราก็ส่งแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับภาระในแต่ละเดือนเราก็ลดน้อยนะครับในการส่งนี่ก็ลดน้อยถอยลงนะครับ เพียงแต่ว่าท่านต้องจำไว้อย่างนะครับนี่แค่พักชำระเงินต้นนะครับเงินต้นยังอยู่เหมือนเดิมนะครับถึงเวลาก็ต้องไปจ่ายเข้าเหมือนเดิมนะครับ วิธีที่สามนะครับที่อยากแนะนำก็คือการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ผมย้อนกลับไปข้อที่สองนะครับที่กี้ที่บอกว่าถ้าเราสมมุติว่าเราส่ง สินเชื่อบ้านเนี่ยนะครับผ่อนบ้านเดือนละ สองหมื่น เท่าๆกันทุกเดือนเนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะครับมีเงินต้นแล้วก็ไปมีดอกเบี้ยนะครับถ้าเราสามารถจะลดอัตราดอกเบี้ยได้นะครับอัตราดอกเบี้ยลดน้อยถอยลงนะครับ แทนที่จากเดิมเนี่ยนะครับส่ง หัก สองหมื่น ส่งหักเงินต้น แปด พันเงิน ดอกเบี้ย หมื่นสองพัน นะครับอันนี้ก็อาจจะลดลงนะครับไม่ต้องผือถ้าลดอัตราดอกเบี้ยได้นะครับเราก็อาจจะไม่ต้องส่งถึงหมื่นไม่ต้องหักถึง หมื่นสองพัน ในขณะเดียวกันพอมันไม่ต้องหักถึง หมื่นสองพัน เนี่ยไอ้จะสัดส่วน ที่หักเงินต้นเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นนะครับทำให้ไอ้การที่เราถ้าอัตราดอกเบี้ยมันลดน้อยถอยลงไปเนี่ยนะครับแล้วเราก็ยังส่งเท่าเดิมเลยนะครับโอกาสที่เราสามารถจะปิด ลดจำนวนดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายเนี่ยครับตลอดสัญญาเนี่ยมันก็เป็นไปได้มากเลยนะครับ วิธีที่สี่นะครับที่อยากแนะนำนะครับก็คือ การยกหรือผ่อนปลนดอกเบี้ยผิดชำระผิดนัดชำระหนี้นะครับ วิธีนี้คือคืออะไรนะครับกรณีที่ท่านนะครับสะดุดนะครับไม่สามารถจะผ่อนสินเชื่อสมมติเป็นสินเชื่อบ้านนะครับได้สักงวดสองงวดเนี่ยนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยก็ขอร้องนะครับขอร้องให้ทางเจ้าหนี้เนี่ยครับ คิดไอ้ดอกเบี้ยที่ผิดนัดเนี่ยนะครับหรือค่าใช้จ่ายในการผิดนัดต่างๆที่มันมีเกิดขึ้นนะครับเฉพาะงวดสองงวดที่ท่านสะดุดนะครับอย่าไปคิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับเพราะการคิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเนี่ยนะครับมันเหมือนไปซ้ำเติมท่านนะครับเพราะว่า ทุกคนนะครับผมเข้าใจอย่างนี้นะครับถ้ามีถ้าพอจะชำระหนี้ได้ก็อยากชำระนะครับไม่ใช่อยากให้ไม่อยากจะเป็นหนี้เป็นสินเป็น เอ็น พี แอล นะครับอย่างนั้นเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยก็เลยบอกให้ทางทางสถาบันการเงินนะครับ คิด คิดค่าใช้จ่ายหรือคิดดอกเบี้ยผิดนัดเนี่ยเฉพาะ ช่วงที่ท่านสะดุดเท่านั้นนะครับ วิธีที่ห้านะครับก็คือเพิ่มเงินทุนหมุนเวียนนะครับ วิธีนี้นะครับมันเหมาะสำหรับสินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าผู้ประกอบการเนี่ยนะครับช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีค้าขายไม่ดีเหมือนเดิมยอดขายไม่ปังเหมือนเดิมนะครับอาจจะลดลงหลาย สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็แล้วแต่นะครับช่วงนี้นะครับรายได้ก็ลดน้อยถอยลงนะครับ แต่รายจ่ายเนี่ยนะครับยังมีเหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้ลดน้อยถอยลงเลยค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายเป็นเงินเดือนพนักงานก็ต้องจ่ายเหมือนเดิมค่าน้ำค่าไฟค่านู่นค่านี่นะครับก็ต้องจ่ายเหมือนเดิมนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับก็ ธนาคารแห่งประเทศไทยก็แนะนำนะครับให้สถาบันการเงินนะช่วยในส่วนของเงินทุนหมุนเวียนนะครับ ให้ให้เข้ามาประคองนะครับให้แบบให้ให้ยังมีรายได้ให้มีเงินทุนเข้ามานะครับในการใช้จ่าย ใช้จ่ายหนี้ต่างๆไม่ใช่ค่าใช้จ่ายของ ผู้ประกอบการนะครับ การจะไปขอสินเชื่อประเภทเงินทุนหมุนเวียนนะครับผู้ประกอบการก็ต้องทำแผนการนะครับว่าเฮ้ยตอนนี้รายได้มันลดลงเท่าไหร่นะครับรายจ่ายมีเท่าไหร่นะครับแล้วไอ้ช่วงแกประหว่างรายได้กับรายจ่ายเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่นะครับภายในปีสองปีเนี่ยต้องใช้เงินทุนหมุนเวียนเท่าไหร่นะครับต้องทำเป็นประมาณการแบบนี้นะครับให้แบงค์ดูนะครับแบงค์ก็จะได้กำหนดว่าเฮ้ยเขาควรจะช่วยในสินเชื่อในพวกเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยเท่าไหร่นะครับ วิธีที่หกนี่นะครับก็คือเปลี่ยนประเภทหนี้นะครับกรณีท่านเป็นเจ้าของ เอส เอ็ม อี เจ้าของธุรกิจรายย่อยนะครับกรณีที่ฉันไปใช้ท่านใช้นะครับบัตรเครดิตในการซื้อสินค้าซื้อนู่นซื้อนี่หรือเอามาใช้จ่ายใน ในกิจการ เอส เอ็ม อี ของท่านเนี่ยนะครับ ดอกเบี้ยบัตรเครดิตเนี่ยนะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ กรณีอย่างนี้แล้วถ้ากรณีที่ท่านไม่สามารถจะผ่อนดอกเบี้ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยนะครับ แบงก์ชาติก็แนะนำท่านนะครับไปเจรจากับทางสถาบันการเงินที่ท่านเป็นหนี้อยู่เป็นเจ้าของบัตรเครดิตท่านนะครับขอเปลี่ยนแปลงหนี้ได้ไหมเออจากบี้บัตรหนี้บัตรเครดิตที่ต้องเสียดอกเบี้ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นหนี้ประเภทอื่นนะครับเอาไปเปลี่ยนแปลงประเภทหนี้เลยนะครับเป็นประเภทอื่นนะครับเพื่อจะขอดอกเบี้ยให้มันลดน้อยถอยลงนะครับเพื่อจะลดภาระในการส่งดอกเบี้ยของท่านนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีวิธีที่ดีวิธีนึงนะครับทำให้การผ่อนชำระหรือจ่ายจ่ายที่ต้องไปจ่ายเป็นดอกเบี้ยเนี่ย ลดน้อยถอยลงนะครับ วิธีที่เจ็ดนี้ก็คือว่าปิดจบด้วยเงินก้อนนะครับ วิธีนี้คืออะไรนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับสมมุติว่าท่านมีหนี้อยู่ร้อยบาทนะครับตอนนี้ไม่สามารถไม่มีเงินร้อยบาทมาชำระหนี้นะครับแต่มีความสามารถในการหยิบยืมญาติพี่น้องหรือขายทรัพย์สินบางส่วนนะครับได้สัก เจ็ดสิบแปดสิบ บาทนะครับท่านก็อาจจะเดินไปเจรจากับสถาบันการเงินที่ท่านเป็นหนี้อยู่นะครับว่าเฮ้ยเงินร้อยบาทคงหาไม่ได้แต่ตอนนี้มีสักแปดสิบขอเอาแปดสิบนี่มาปิดหนี้ตรงนี้ได้ไหมนะครับถ้ากรณีที่ สถาบันการเงินของท่านโอเคนะครับก็สามารถจะปิดหนี้ตรงนี้ไปนะครับภาระหนี้สินตรงนี้ก็จะหมดไปนะครับ วิธีที่แปดนะครับวิธีสุดท้ายที่อยากแนะนำก็คือการรีไฟแนนซ์นะครับ ขึ้นชื่อว่าการรีไฟแนนซ์นะครับหลายๆท่านคุ้นหูกับพวกสินเชื่อบ้านเนี่ยนะครับ วิธีการรีไฟแนนซ์คืออะไรนะครับก็คือการเปลี่ยนเจ้าหนี้รายใหม่นะครับ ที่มีที่ที่เจ้าหนี้รายใหม่ที่เราคิดว่ามี เงื่อนไขในการที่เราจะเป็นหนี้กับเขาดีกว่าเจ้าหนี้รายเก่านะครับไม่ว่าจะอายุการผ่อนที่นานขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงหรือ option อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราคิดว่าให้ รวมแล้วเป็นแพ็กเกจที่มันดีกว่าแพ็กเกจของเจ้าหนี้รายเก่านะครับเราก็เอาเงินนะครับที่เราได้จาก การรีไฟแนนซ์นะครับจากสินเชื่อจากเจ้าหนี้รายใหม่เนี่ยนะครับไปปิดเจ้าหนี้รายเก่านะครับแต่กรณีนี้เนี่ยต้องพิจารณาให้ดีนะครับว่าไอ้ส่วนลดที่เราคิดว่าดอกเบี้ยมันลดน้อยถอยลงเนี่ยเราไปคำนวณมาแล้วเนี่ยนะครับมันคุ้มกับค่าใช้จ่ายที่จะต้องไปปิด ไอ้เจ้าหนี้รายเก่าหรือเปล่านะครับพิจารณาให้ดีคำนวณให้ดีนะครับเดี๋ยวกลายเป็นว่าเฮ้ยการรีไฟแนนซ์เนี่ยแทนที่ทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับกับว่าให้เราต้องจ่ายค่าใช้จ่ายนี่เพิ่มขึ้นอีกเนี่ยนะครับมันก็ไม่คุ้มนะครับอันนี้ต้องพิจารณาให้ดี มาถึงตรงนี้นะครับไม่ว่าท่านจะเลือกนะครับวิธีการปรับโครงสร้างหนี้แบบไหนนะครับภายในหนึ่งถึงแปดเนี่ยก็แล้วแต่นะครับแต่ตอนนี้นะครับสิ่งสำคัญก็คือถ้าท่านเริ่มรู้สึกว่าท่านมีปัญหานะครับ ต้องรีบไปติดต่อกับเจ้าหนี้นะครับ เจ้าหนี้หรือเจ้าของสินเชื่อที่ท่านทำสินเชื่ออยู่เนี่ยนะครับไปติดต่อนะครับไปปรึกษาเขาว่าตอนนี้เราเริ่มประสบปัญหาแล้วนะครับจะช่วยเรายังไงจะช่วยปรับโครงสร้างหนี้อะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับหรือแม้แต่ตอนนี้เนี่ยนะครับท่านแบบเออเป็น เอ็น พี แอล หรือมีปัญหาหนักอะไรแล้วเนี่ยนะครับก็อย่าเก็บไปคนเดียวนะครับยังไงก็ไปปรึกษาธนาคารเจ้าหนี้ก่อนนะครับว่าพอจะช่วยอะไรได้บ้างนะครับผ่อนหนักเป็นเบานะครับ เป็นยังไงบ้างครับเนื้อหาในวันนี้นะครับแล้วถ้าท่านต้องการแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับก็ฝากไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับแล้วถ้าวันนี้ท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ขอความกรุณานะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมานำเสนอต่อไปนะครับ วันนี้กราบขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ ก่อนจากกันนะครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานผมนิดนึงนะครับตอนนี้ถ้าท่านกำลังมองหาทาวน์เฮาส์นะครับสักยูนิตหนึ่งนะครับอยู่บนถนนนวลจันทร์หรือละแวกรามอินทราเนี่ยนะครับถนนรามอินทราเนี่ยนะครับผมอยากจะแนะนำทาวน์เฮาส์หนึ่งยูนิตนะครับสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำยี่สิบสี่ตารางวานะครับในหมู่บ้านไดมอนด์แกรนด์วิวนะครับ หมู่บ้านไดมอนด์แกรนด์วิวเนี่ยครับติดถนนนวลจันทร์เลยนะครับเดินทางไปไหนก็สะดวกจะเดินทางเข้าเมืองจะเดินทางออกนอกเมือง ก็สะดวกครับและที่สำคัญนะครับยูนิตนี้พิเศษจริงๆนะครับปกติทาวน์เฮาส์ในหมู่บ้านนี้นะครับขายกันห้าล้านนะครับแต่ยูนิตนี้นะครับแค่สี่ล้านสี่นะครับแล้วเจ้าของนะครับ ออกค่าโอนให้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจนะครับก็ลอง ติดต่อนะครับมาทางไลน์นะครับมาถามรายละเอียดผมได้นะครับตามไลน์ที่ผมให้ไว้ข้างล่างนะครับ วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ